Click on Zombie Apocalypse.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้เรากับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมกับผมเพิ่มเติมมาคือว่าสีธัญญามาขึ้นบ่มีลงพี่น้องมีแต่สีขึ้นนะครับผมสีขึ้นขึ้นขึ้นไม่มีลงนะครับผม <laughs> นะครับผมมือนี่ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผมเมื่อเช้านี้บินมาจากจังหวัดขอนแก่นครับผมก็เลยมากรุงเทพมีงานมีงานตอนกลางคืนนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีห้าเพิ่งเลิกงานครับผมเป็นเวลาตีห้าเพิ่งเลิกจากคอนเสิร์ตจากกรุงเทพนะครับผมมีงานแถวอยุธยานะครับผมมาคนเดียวนะครับผมแม่น้องนิตะบริมานั่พี่น้องแม่น้องนาริตะไม่ได้มาด้วยนะครับผมมาแต่ผมคนเดียวขึ้นเครื่องมาคนเดียวนะครับผมแล้วก็กลับคนเดียวด้วยนะครับผมกะสู้ๆพี่น้องนะครับผมหาเงินหาค่ำพี่น้องจ่ายค่าเพิ่มผอกเพิ่มเพิดนะครับผมค่าเออค่าพออ้อมค่ายางกาว่ากันไปพี่น้องนะครับผมต้องสู้ๆช่วงนี้ขยันพี่น้องขยันคูณสิบเท่าขึ้นไปนะครับผมตอนนี้คือหน้าตายังไม่ได้นอนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยมีโอกาสนะครับผมได้มากรุงเทพนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้มากรุงเทพมหานครนะครับผมบาทที่นี่แพ้วเผาเป็นจมบาโทรศัพท์ฉันพังไหมเธอโทรศัพท์ฉันมันเล่นบ่ได้ถ่ายคลิปกับจังหันจังซี่อันมันค้างแล้วนี่สงสัยมันอยากได้เครื่องใหม่จังสันสีกับจมว่าอันเวลาคนถ่ายคลิปมันดิ่งออกแล้วก็เต็มไว้แล้วก็ Facebook เป็นนั่นเป็นนี่นะครับผมกะ พี่บาทพี่แรกก็อดทนฟังอยู่สามปีสามชาติแล้วนะครับผมกะที่จัดให้เจเล่าเซอร์ไพรส์แพรวพราวแสงทองนะครับผมโดยการเซอร์ไพรส์ ไอโฟน สิบสอง นะครับผม Pro Max นะครับผมตัวท็อปสุดนะครับผมกะ ไปถอยมาแล้วมือนี้นะครับผมมากรุงเทพมากรุงเทพก็เลยแอบมา ก็เลยอุ้ย มากรุงเทพพอดี ไอโฟน สิบสอง เพิ่งเปิดตัวได้มือนึง ไอโฟน สิบสอง เพิ่งเปิดตัวได้หนึ่งวันนะครับผมเปิดตัวเมื่อวานนี่แหละ บัตรที่นี่กะ มือนี่คือพ่อว่าเออ ไอโฟน เปิดตัวแต่ว่าเขาต้องจองนี่ว่าเขาต้องจองโทรศัพท์นะคนที่จะได้โทรศัพท์ตอนนี้ก็ต้องจองเท่านั้น ก็เลยโทรหามูมูซื้อโจบักโจไปหาอัน ไอโฟน สิบสองใหม่เนี่ยอันโปรใหม่เนี่ย อันสิไปเสื้อไผ่แพ้ผ้าว่าสั้น มันก็ไปเล่นหาอ้อมกรุงเทพสามชั่วโมงกับบ่มีพี่น้องซึ่งสงสัยว่าเครื่องนี้อาจจะหลุดจองนะครับผม ไอโฟน สิบสอง อาจจะหลุดจองก็เลยมีโอกาสได้คว้ามานะครับผมเป็นความโชคดีของแม่น้องนาริตะนะครับผมที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หล่อแล้วก็ใจดีนะครับผมหน้าตาก็ยังดีจิตใจก็ยังดีเฮ้ยสามีแห่งชาตินะครับผมเห็นเมียจมมาโทรศัพท์พังนาซีก็เลยไปลอยสื่อนะครับผมมือนี้ก็สิกลับบ้านเดี๋ยวบินกลับนะครับผมรอขึ้นเครื่องตอนนี้รอขึ้นเครื่องอยู่นะครับผมเดี๋ยวเอาไปเซอร์ไพรส์กันเลยว่า จะเป็นอย่างไรส่วนตัวผมนะครับผมบ่ได้ซื้อเลยผมก็ใช้เครื่องเก่าครับส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ใช้เครื่องเก่านะครับผมแต่ว่าก็ ของผมมันใช้ได้อยู่ไงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังใช้ได้อยู่ก็เลยเอ๊ะไม่ซื้อหรอกก็ซื้อให้แต่เพื่อนนั่นแหละนะครับผมก็ซื้อให้แต่แพ้ภาพนั่นแหละพี่น้องของข่อยก็เลยบ่ทันซื้อใช้เครื่องเก่าไปก่อนนะครับผม จบนะครับผมเดือนนี้กินต้มมาม่านะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินทางรอขึ้นเครื่องบินกันเลยนะครับเดี๋ยวเฮ้านะครับผมมาแอบเปิด ไอโฟนสิบสอง Pro Max นะครับผม นะฮะก่อนแพ้วๆนะครับผมให้พี่น้องได้ชมกันก่อนนะครับผม แทนแทนแทน ว้าว วิงแห้งพี่น้องสีทองนะครับผม นี่นะครับผมโอ้โห นี่นะฮะดีไซน์แบบ มันจะเป็นแบบคือ iPhone รุ่นเนี้ยเป็น iPhone ที่รุ่นใหญ่มากใหญ่กว่า ไอโฟน สิบเอ็ด อีกนะครับผมยิ่งเป็น ไอโฟน สิบสอง Pro มันใหญ่ขึ้นมากนะครับผมแล้วจอมันใหญ่มากนะครับผมซึ่งแบบอันใหญ่มากนะครับผมนึกว่าของ Android แต่ว่าของ iPhone ปีนี้โอ้โหแบบสุดปังนะครับผม ตัวผมก็ใช้รุ่นเก่าไปก่อนตอนนี้ก็ให้แพรวๆคุณแม่เขาไปใช้นะครับผมโอ้ยสะอ่อนผู้ใดใส่เนาะ อืมเฮากับใส่โนเกียไปก่อนเด้อเฮากับกดกดไปก่อนนะเฮา ห้อย นะครับผมกับอุปกรณ์การทำงานนะครับผมไว้ถ่ายคลิปให้แฟนคลับดูนะครับผม iPhone ก็อุ้ยมันก็ออกดีไซน์ดีอยู่นะเป็นเหลี่ยมแบบ เหลี่ยมมากๆพี่น้องอืม โอเคเดี๋ยวเรา เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเหี่ยลงพื้น ตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงจังหวัดอุบลแล้วนะครับผมมีคนมารับชื่อน้องตัน
สวัสดีครับผม
นะครับผมน้องตันสุรจจ้านะครับผม ขออนุญาตหลับสักสองชั่วโมงนะครับผมก่อนถึงบ้านนะครับผมหลับตาสักหน่อยพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าแพ้วพ้าวนอนหลับพี่น้อง แพ้วพ้าวนอนหลับ พุละอาบน้ำอาบท่าก่อนจังเสื้อไผ่พี่น้องนะครับผมถาก่อนเด้อ ว่าไงจ๊ะ ว่า อืม ที่ ถ่ายถ่ายได้ใช่ไหม เขาถ่ายมือบ่กันเขาถ่ายมือเขาถ่ายมือบ่กัน เขาถ่ายมือบ่กัน โอเคโอเค เดี๋ยวคืนนี้เราคุยเคลียร์คลิปกันเนาะ ทางอย่าง วางไหน เอาสิ ได้ว่างอะไรล่ะ โอ้ โอ้ โอเคโอเค จ้าจ้า เดี๋ยวเฮาสิเอิ้นแพรวพราวมาเบิ่งนะครับผมว่าเฮาซื้อของมาฝากนะครับ เพื่อนมานี่นะ
นี่หยัง
ซื้อของมาฝาก
นี่เหรอ ตัว
บอ
ถ้าตัว อย่างนี้ ถ้าตัวฉัน โมเมนถ้าตัวฉันเตะเด้ออย่างนี้ อ้า
รักอ้วนที่สุดในโลก
อืม ของขวัญยังนี่
บางวันจะซื้อ
ของขวัญ
เห็นแฟนจม
ของขวัญมีท้องให้เหรอ อืมของแถมวันนี้
โอ้ยของแท้แล้วเนาะ จอยใหญ่มากเลยนะ
สวยรักที่สุด ขอบคุณด้วย
เปิดเบิ่งก่อน
เอาก็สวยแท้ เฮ้ยเธอตั้งกล้องตีนี่ น้อย โอ้ย ปาดน้อยตั้งกล้องไว้อืมฉันมาแล้ว
สวยเปล่า
ฟอมากโทรศัพท์มาก
อยู่แล้วฉัน
ขอบคุณนะรักที่สุด
กล้องสวยมากนะ แต่มันอาจจะยังเปิดไม่ได้มั้งเปิดได้ไหมอืม
เปิดได้ มันคือเป็นเมนูภาษาอังกฤษแบบนี้
ก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่สิจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ
ดีใจที่สุด เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
โอ้ย ใส่เบิ้งแน่สวยปะ
ถ้าแปลงหรือวันนี้นาน
บอน่ะธรรมชาติ สวยอีดีพี่น้อง นี่นะครับ เอาไป
ขอบคุณนะคะไอโฟน
อุปกรณ์เอาไว้ทำงาน เอาไว้ทำมา เอาไว้ถ่ายคลิปให้แฟนคลับดู
ไม่ถ่ายคลิปให้แฟนคลับดูไว้ถ่ายน้องนาริตะให้
อ่า
แฟนคลับดูนะคะอู้สวย
อันนี้มันเป็นเครื่องที่แบบว่า
มันไม่สีเลยเนี่ย
เธอรู้ป่าวว่าถ้าเกิดว่าจองเมื่อไหร่เด้เปิดตัวได้มือเดียวมันบอ
อืม
อัน บักที่เนียนฉันก็เลยโทรไปหาบักโจให้บักโจไปหาอยู่สามล้านมันเป็นแลนด์สยามไอสยามไอคอน ไอไอคอนสยามแล้วกันพารากอนแล้วก็อีหยังไงมันไปนะบ่มีสักร้านเลยมันไปหาร้านหนึ่งอันนี้มันน่าจะ แบบว่า
อู้ไอโฟนเครื่องนี้ไอโฟนเครื่องนี้มีค่าสามล้านเลยเหรอ
หลุดจองหลุดอะไรได้ ทำไมออกไปหาหลายร้าน
สามล้าน
โอเคพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่อง PYB Finland Channel นะครับผมอ่า เอาเงินมา
อะไร
ฉันซื้อให้ซื้อฉันออกให้ก่อนได้ซื้อ
เป็นบ้า เสียใจ
เอาเขาออกให้ก่อนได้ซื้อแหม
เอาใจเอาใจเมียนี่มีอะไรเนาะ
เป็นบ้าเหรอ
มีอะไรเนาะ
ไม่ได้มีอะไร
หรือว่าจะใกล้ปีใหม่เนาะ
<laughs> อะไรใกล้ไปไหนวะ
อันนี้ของขวัญอย่างบ่เป็นของขวัญปีใหม่เป็นบ่นี่
มันก็เกือบเกี่ยวกันนั่นแหละเป็นบ้า
บ่บ่ คนละอย่าง no มันคนละอย่าง
มันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละล่วงหน้า
พอ ลวงหน้าอันนี้เป็นของขวัญ
ของขวัญปีใหม่ล่วงหน้า
อันนี้เป็นของขวัญอ่าที่อุ้มท้องน้องนาริตะให้คุณพ่อ
โอ้ โอ
แต่ข้องขวัญปีใหม่ก็คนละอย่างนะจ๊ะ
เหรอฉันก็ยังไม่ได้เลย
จ้า เออจะได้อยู่จะให้
<laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PYB Finland Channel สวัสดีครับ
Zombie Apocalypse.